ทุกวันนี้เนี่ยใครก็พูดว่าอย่าไปกู้นอกระบบนะ ดอกโหดโดนขู่ประจานอีกต่างหากแต่พอไปยื่นกู้ธนาคารเนี่ยก็เจอคำว่าไม่ผ่านนะ รายได้ไม่ถึง แล้วคนทำงานเนี่ยจะมีที่พึ่งตรงไหนได้บ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีสินเชื่ออีกทางเลือกหนึ่งนะที่ถูกกฎหมายได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง ที่สำคัญเนี่ยอนุมัติไวนะ ไม่ต้องมีคนค้ำ และถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศรัฐวิสาหกิจหรือโรงงาน ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ หลายคนเนี่ยเวลาขาดเงินฉุกเฉินเนี่ยหนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่นก็มักจะโดนบอกปัดจากธนาคาร เพราะว่าเอกสารไม่ครบหรือรายได้ได้ไม่สูงพอ สุดท้ายก็ต้องหันไปกู้นอกระบบนะ ดอกเบี้ยร้อยละสิบยี่สิบต่อเดือน แถมโดนโทรจิกทุกวัน แต่รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยมีบริษัทเงินกู้ถูกกฎหมายนะ ที่ให้กู้ได้ง่ายกว่านั้นเยอะเลย ดอกเบี้ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง แถมไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องมีบ้าน ไม่ต้องมีรถก็ขอกู้ได้ ทีนี้มาถึงฉากสำคัญแล้วนะ บริษัทที่ว่าเนี่ยเขาคือใคร และทำไมเขาถึงกล้าให้กู้แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำเลย เฉลย นี่คือช้างไทยเงินกู้นะ บริษัทเงินกู้ที่ได้รับใบอนุญาตพิโกไฟแนนซ์และพิโกพลัสจากกระทรวงการคลังอย่างถูกต้อง เขาเน้นช่วยคนทำงานประจำนะ พนักงานออฟฟิศโรงงาน และรัฐวิสาหกิจ ที่อยากจะกู้เงินแบบถูกกฎหมายปลอดภัยไม่มีค่าธรรมเนียมหลอก จุดเด่นของช้างไทยเงินกู้เนี่ยคือถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับใบอนุญาตพิโกไฟแนนซ์และพิโกพลัส ดอกเบี้ยก็ต่ำกว่านอกระบบนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้ากู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อนุมัติไวนะก็ประมาณ เจ็ด วันทำการ ไม่ต้องมีคนค้ำ หักบัญชีเงินเดือนอัตโนมัตินะ ไม่ต้องวิ่งไปจ่ายเอง กู้ได้มากสุดเนี่ยถึงหลักหมื่นหลักแสนเลยนะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะกู้เพิ่มได้อีก หากว่าชำระดีครบ หก เดือน คืออย่างที่บอกอะที่เด็ดของเขาก็คือผ่อนครบ หก เดือน กู้เพิ่มได้อีกเท่ากับที่ชำระมา เหมือนหมุนเงินได้ตลอดนั่นแหละ ฟังดูดีไหม แล้วใครกู้ได้บ้าง ก็มาดูเลยนะ อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยสูงสุดถึง ห้าสิบแปด ปี ทำงานประจำด้วยนะ อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไป รายได้สุทธิเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปนะ ควรจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ สมุทรสาครหรือว่าสงขลา เงินเดือนเนี่ยก็ต้องเข้าบัญชีธนาคารหลักนะ อย่างเช่นกสิกรกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีไทยพาณิชย์ และก็ทหารไทยธนชาต ที่สำคัญเนี่ยต้องยินยอมให้หักบัญชีเงินเดือนอัตโนมัติด้วยนะ ใครที่ทำงานโรงงานพนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่าราชการเนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่าเอกสารคุณเนี่ยชัดเจน มาดูเอกสารกันนะ เตรียมให้ครบจะได้อนุมัติไวๆ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีเงินเดือนนะ เอาหน้าแรกมาเลย สลิปเงินเดือนล่าสุดนะ หนังสือรับรองการทำงานอายุไม่เกิน สามสิบ วัน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็เอกสารเครดิตบูโรนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะกู้เงินเนี่ยเกิน สามหมื่น บาทขึ้นไป แค่นี้ไม่เยอะเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆก่อนการอนุมัติ ถ้าใครก็โทรมาบอกให้โอนเงินก่อนนะ อันนั้นของปลอมแน่นอน แต่ก็มีอีกจุดนะที่หลายคนยังไม่รู้ คือเวลาคุณกู้กับช้างไทยเงินกู้เนี่ย เขาจะให้คุณนำบัญชีเงินฝากธนาคารมาจดทะเบียนเป็นหลักประกันทางธุรกิจ ฟังดูเหมือนซับซ้อนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณยังใช้บัญชีได้ตามปกติเลย แค่เป็นหลักประกันว่าจะชำระเงินคืนครบเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่จ่ายนะอันนี้สำคัญ เขามีสิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทั้งแพ่งและอาญาเลยนะ มีโทษสูงสุดถึงจำคุก สอง ปี หรือปรับเนี่ยไม่เกิน สองแสน บาท เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจมาตรา แปดสิบหก เพราะฉะนั้นใครกู้เนี่ยก็ต้องชำระให้ตรงเวลานะ เพราะนี่คือสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย เขาปกป้องสิทธิ์ทั้งสองฝ่าย อยากกู้แล้วใช่ไหม ขั้นตอนก็ง่ายมาก มีสองวิธี หนึ่ง ยื่นเอกสารด้วยตัวเองที่สาขา หรือ สอง ส่งไปรษณีย์นะ ไปที่สำนักงานใหญ่ ไปที่บริษัท Bit Dimension จำกัดฝ่ายสินเชื่อ อยู่ที่อาคาร เอส เอ็ม Tower นะ ที่กรุงเทพ จากนั้นเนี่ยเขาจะใช้เวลาพิจารณา เจ็ด วันทำการนะ ถ้าอนุมัติก็จะโอนเงินเต็มจำนวนเลยนะ เข้าบัญชีเงินเดือนของคุณเลย ไม่มีหักค่าธรรมเนียม ไม่มีค่าเปิดบัญชี และก็ไม่มีค่าดำเนินการใดๆด้วย อีกจุดที่ชอบนะ ก็คือถ้าคุณชำระดีครบ หก เดือนเนี่ย สามารถกู้เพิ่มได้ วงเงินก็เท่ากับที่คุณผ่อนไปแล้ว เหมือนระบบเนี่ยสะสมเครดิตดี และถ้ามีการเปลี่ยนสถานะงานนะ อย่างเช่นจากรายวันเป็นรายเดือน หรือทำงานครบ ห้า ปี ก็สามารถขอเพิ่มวงเงินได้อีกด้วยนะ ช้างไทยเงินกู้ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ควรลองนะ ถูกกฎหมายปลอดภัยเอกสารชัดเจน แล้วก็ไม่มีการหลอกให้โอนเงินก่อนแน่นอน ใครอยากจะลองประเมินคุณสมบัติเบื้องต้น เข้าไปได้เลยนะ ที่เว็บไซต์ของช้างไทยเงินกู้ แล้วก็คอยตัดสินใจนะว่าจะสมัครจริงภายหลังเมื่อไหร่ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก่อนการอนุมัติด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ